สวัสดีทุกคนด้วยครับผม Doublekill Phatbeet นะครับผมวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งกับเกม LINE Rangers นะครับหลังจากผ่านไปแล้ว 3 วันนะครับสำหรับอีเวนต์ยาฉะฮิเมะนะครับผมหลายคนก็ได้สิ่งที่ต้องการไปนะบางคนก็ดวงดีนะครับออกมาเร็วนะ300 ruby ก็ออกแล้วนะครับผม ในขณะที่ คนบางคนอย่างเช่นผมนะครับ900 ruby แรกก็ว่างเปล่านะครับเราก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าอีก 1,200 ที่เหลือจะออกไหมนะครับแต่ว่า 1,200 ที่เหลือเนี่ยผมจะรอเปิดพรุ่งนี้ นะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้า 1,200 ไม่ได้ผมอาจจะ คือผมไม่กล้าเติมหนัก ไอ้ผลหนึ่งเลยผมไม่กล้าเติมแบบผมกลัวโดนเกมเล่นเนี่ยไม่ใช่อะไร นะเพราะงั้นในวันพรุ่งนี้คุณอาจจะได้เห็นอีก900นะที่จะเปิดถ้า คืนพรุ่งนี้เป็นเพิ่มโอกาสโทวะกับเซซึระนะคุณได้เห็นแน่นอน900แล้วก็ อาจจะได้มาลุ้นกันนะครับก็ภาวนาให้เจ้าของช่องได้ ตัวดีๆกับเขาบ้างนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับวันนี้เรามีประเด็นให้พูดถึงนะครับก็อย่างที่พวกคุณรู้ใช่ไหมว่าหลังจากที่ผมเกลือไป 900B อ่ะผมก็ตัดสินใจนะจัดไป1คอนเทนต์นะครับ นี่คือการปั้นเรนเจอร์ที่ผมไม่ได้คาดคิดว่ามันจะใช้ดีขนาดนี้นะครับ จากที่เราเอากบยัดฮิซุยไปวันแรกนะ เล่นไปเล่นมาเฮ้ยชอบว่ะ ผมชอบมากเลยนะ จริงๆคือแบบผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับฮิซุยว่า ผมคิดว่าอารมณ์อาจจะเหมือนมันไฮเอล แต่ พอใช้ไปใช้มาว้าวผลลัพธ์ดีกว่าไฮเอลอะ ผมชอบมาก นี่อาจจะเป็น เหมือน prototype ที่จะเอาไว้รอ เซซึระมานะครับแต่ผมได้ยินว่าฟังจากคนอื่นว่าเซซึระ มันยืนใกล้นะ แต่ถ้ายืนใกล้เพราะงั้นถ้าเรามีเกียร์หลบ skill ต้าน skill เยอะก็น่าจะรอดแหละนะครับผมคงไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกเพราะว่าฮิซุยก็น่าจะระยะยืนเดียวกันเดี๋ยวผมไป เช็คก่อนฮิซุยนี่ระยะยืน160นะในขณะที่ เซซึนะนี่ระยะยืน180เพราะนั้นมันก็ใกล้เคียงกัน นะครับก็คือตำแหน่งยืนของฮิซุยกับเซซึนะคือตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ เพราะงั้น การที่ผมปั้นฮิซุยมาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการทดสอบระบบนะว่า ถ้าผมเปลี่ยนจากฮิซุยตรงเนี้ยเป็นเซซึนะมันจะ work หรือเปล่าแล้วผล ที่ได้จากการเอาฮิซุยไปเล่นใน หลายๆแมตช์ที่ผ่านมากับ PVP ก็รู้สึกว่าโอเคนะผมชอบนะครับหลังจากที่รีวิววันก่อนผมก็ว่าว้าวแบบมันก็ยืนได้นะครับ แบบว่าก็ยืนได้ทีเดียวดูหลบ skill 100กว่านะ ระยะยืนดีนะครับวันนี้ก็จะพาพวกคุณไป ดู ความ หฤหรรษ์กันนะ พาพวกคุณไปดูความสุดยอดนะของ ฮิซุยนะครับ แต่ก็นะอย่าไปข้าวอะไรกับตัวฟรีมากอย่าคิดว่าผมจะใช้ไปตลอดนะไม่ใช่หรอกก็แค่เป็น prototype เฉยๆนะว่า ถ้าเราหาตัวที่ดีกว่าฮิซุยมาแทนตรงเนี้ยมาแทนตำแหน่งของฮิซุยมันจะดีขึ้นไหมนะครับ แล้วในอนาคตผมถอดคิงแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมต้องการ damage ให้มันได้3ท่าเพราะงั้น ผมอาจจะปั้นลูเดียขึ้นมาใช่ปะพอปั้นลูเดียขึ้นมาปุ๊บก็จะมี damage น้ำแล้วก็จะสามารถแทนตรงนี้ได้นะครับแล้วตัวฮิซุยอ่ะมันอารมณ์เหมือน sup อะถ้า เขาตายเขาก็จะคืนแร่ให้เรานะครับ ดูว่าผมจะต้านทานการอัดป้อมนี้ไหวไหมนะมาดูกัน ครับเอ๊ะฝั่งนู้น มีอันนั้นปะโอ้ พระเจ้าฝั่งนู้นมีสกุโยมิซะด้วย เขายังอัดป้อมเราไม่ได้ตอนนี้ ยังอัดไม่ได้นะอัดไม่ได้แต่ไอโยมิก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่าเขาก็ตันจากด้านหลังเราเหมือนกัน แล้วปัญหาที่เราโดนไอผลักอยู่ตรงหน้าป้อมนี้ก็เพราะไอเอลิสเนี่ย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม ผมคิดว่านะนักสือ damage คนเดียวก็พอแล้ว damage ไฟ คนเดียวก็เหลือแหล่ละ แต่ถ้าเป็นไปได้นะผมคิดว่าถ้าฟุกได้โทวะมายังไงผมถอดนักสือออกแน่ๆเพราะว่า นักสือมันดีนะแต่ว่า เราพูดมากันตั้งแต่วันแรกก็ใช่ไหมว่า skill buff ของนักสือมัน ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเพื่อนนะครับผม ก็แค่เพิ่ม speed กับหลบ skill จริงๆ ผมบ่นไปแต่ไอ้วันแรกที่นักสือมาว่าไอ้ skill buff อ่ะมันควรดีกว่านี้ skill แรกอ่ะ มันควรมีอะไรมากมากกว่านี้มีแบบเป็น impact อ่ะในฐานะที่เป็นแทงอ่ะมันต้องมีความ impact ไม่ใช่แบบว่ามีแค่หลบกับ เพิ่ม speed มันง่อยเกินไปอ่ะแล้วดูเหมือนทีมเราก็จะยื้อได้แล้วนะ ทีนี้ถ้าเรามี damage น้ำนะก็จะช่วยตรงนี้ได้คือเดี๋ยวรอปั้นลูเดียสรอปั้นลูเดียสได้ปุ๊บแล้วก็ แทงคิงเลยเพราะว่าจบละ หมด เพราะว่าหมดยุคคิงแล้วพอ ถอด คิงออกแล้วก็เอาลูเดียสใส่แล้วถ้าได้โทวะมาก็เอานัตสึออก นั่นน่ะ ส่วนไฟ damage ไฟต้องหาตัวอื่นแทน ไฟจะจ๋าต้องหาตัวอื่นแทนจริง นะ จริงๆผมอาจจะใช้ไปก่อนก็ได้นะใครจะไปรู้นะครับ ผมอาจจะใช้นักสืบไปก่อนก็ได้ถ้าเราไม่ได้โทรว่าจริงอะนะ อย่างน้อยๆอ่ะเดือนนี้เราต้องหาเซซึนะให้ได้ นะครับเพื่อจะมาแทนตำแหน่งของฮิซุยที่ว่างนี้ก็จะได้มีต้านทักษะสักทีนะ เซซึนะนี่ในความคิดผม คือมันเหมือนเป็นตัวแทนของโซเอที่ผมใช้มาเป็นปีๆอ่ะ คุณเชื่อไหมว่าโซเอแบกผมมานานแค่ไหน นะตั้งแต่ผมได้โซเอมานี่คือผมใช้เขามา1 ปี กับไอเดียเพราะว่า เมื่อผมใช้โซเอ combo คู่กับ คุณแม่ผม มันดีอ่ะ มันดีมากการที่มันมีต้านรักษา2คนทำให้ทีมผมยื้อ ง่ายขึ้น นะครับผมโดนผลักรัวเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็ปล่อยฮิซุยมาฮิวข้างหลังไปเรื่อยๆนะ เราไม่ต้องแคร์ครับคือฮิซุยเรา ผมไม่ได้แคร์ damage อะไรฮิซุยผมแคร์ว่าเขาจะช่วยซับข้างหลัง นะให้ข้างหลังยืนง่ายขึ้น เนี่ยจะเป็นจุดประสงค์เดียวกันก็ได้การที่ผมจะหาเซซึนะมาก็คือเอามา ช่วยข้างหลังนะให้มันยืนง่ายขึ้น <laughs> เพราะว่าเรามี damage มาแล้วเราก็มีเอเลนนะมี เอเลนตายข้างหน้าเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย นี่มันอะไรวะเนี่ย โอ้พระเจ้าช่วย คุณดูทองหนึ่งเลย คุณโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าช่วย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้ my god คุณดูสิฮะโอ้พระเจ้าช่วย โอ้โหรู้เลยเพิ่งสร้างไอดีมาแน่พวกนี้ แหมตัวก็ดีดีมีมือดีด้วยไม่น่าเลย ไม่น่าจริงๆ ผมรู้สึกว่าไอ้แฮกเกอร์ส่วนใหญ่นะพวกโปรส่วนใหญ่คือเป็นไอดีเพิ่งสร้างเลยนะครับผม มันมีใครอยู่เพชรหนึ่งไหมนี่มีเหมือนกันเนี่ย มีมันนะเพชร3เนี่ยU28อยู่เพชร3เดี๋ยวผมขอเช็คมันนะ เอ๊ะแต่ก็ได้โอเคอันนี้โอเคอยู่ อันนี้ได้อยู่ ขึ้นเพชร3ไม่แปลกหรอกดูเกียร์ติดดีแต่ไอ้พวกเนี้ยมันไม่น่าใช่ เนี่ยไอ้ที่ไอ้ M94 เพชร1ผมว่า มันไม่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่ ภาคนี้โปรมันเริ่ม กลับมาระบาดแรงนะ โอ้แม่เจ้าอันนี้ผมแพ้แน่เลยผมบอกผมแพ้ชัวร์ผมไม่กล้าต่อกรกับไอ้โทวาเนี่ยผมรู้สึกกลัวนะ อ๋อ ดูสิ ผมเกรงว่าผมไอ้นักสืบผมจะยืนไม่ได้ นะ ผมกลัวจริงๆนะ โอเค ดาวินชีเขากอมแม่งขนาดไหนนะผมอยากจะรู้มาก ปัญหาของทีมนู้นคือดาวินชีกอบแม่งแค่ไหน นะถ้าดาวินชีกอบแม่นเราก็ตายนะ โอกาสแพ้สูงเลยถ้าดาวินชีกอบแม่นนะอ้าวเอเลไปนู่นเหรอ โอเค <laughs> อ้าวจบเลยอ้าว ทีแรกผมนึกว่ามันจะยากกว่าที่คิดอ้าว ไปมา เหมือนบอร์ดไม่ใช้ของนะถ้าบอร์ดไม่ใช้ของก็งั้นก็จบเลยเอา ใส่ผมคง panic เกินไปนะคุณคิดดูนะถ้าตำแหน่งของฮิซุยนะเป็นเซซึนานะว้าว มันจะดีขึ้นเยอะนะเอาทีมเราก็จะมีต้าละครับ ทีมเราจะมีต้ารักษาต้ารักษาผมว่ามันจะเป็นต้องมีนะครับไม่งั้นเรา คือมันมีแค่หลบเดียวมันยากต้องมีต้านเพิ่มด้วยแล้วถ้าเราได้เซซึนาเสร็จปุ๊บก็ลูเดียก็จะช่วยขัด heal นะแล้วก็มี skill hyper อะไรเราไม่สนแล้วตอนเนี้ยเราต้องการ skill hyper นะครับ เก่งไม่เก่งช่างมันเราเอา skill hyper มาเล่นก่อนถูกป่ะ เราต้องการเพิ่มแร่พันธุ์ มากดดันฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันนะว่าเราจะสามารถแก้ความผิดพลาดจากการที่เราไม่เปิดไอ ชินจัง ได้หรือเปล่านะ เราจะแก้ความผิดพลาดนี้ได้ไหมนะครับโอเคแต่โดยส่วนตัวผม happy นะผม happy กับ ตัวฟรีเดือนนี้นะครับ ผม happy ที่ว่าโอเคอย่างน้อยตัวฟรีเดือนนี้มันไม่ได้ง่อยแดกนะ ง่อยแดกช่วยเพื่อนได้เยอะทีเดียวนะผมคือเราพลาดมาหลายเดือนแล้วผมคิดว่าผมไม่อยากจะพลาดอีกแล้วอ่ะคือถ้าพลาดเดือนนี้ไปอ่ะเราอาจจะตามคนอื่นเขาไม่ทันแล้วนะครับเราพลาดเอลซ่าไปแล้วเราพลาดไปนี่มันรู้ไปแล้วเราไม่อยากจะพลาด แบบตัวแบบเนี้ยตัวที่มี skill แบบเพิ่มแร่อย่างเงี้ย นะ มันพลาดไม่ได้นะครับ อ่ะก็ <laughs> วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับสำหรับฮิซุยนะครับ hyper นะวันก่อนรีวิวเป็นไออัลต้าลอรี่รีวิว hyper นะครับ อย่าไปนั่นนะอย่าพึ่งตัวฟรีมากเกินไปนะยังไงก็ต้องหาตัวจริงมาเสริมทีมนะครับนี่คือ prototype นะฮะ ส่วน Ranger อื่น ก็เดี๋ยวก็ต้องรอหาตัวมาเปลี่ยนคิงอะเดี๋ยวอีไม่นานเนี่ยคิงออกแน่ๆผมบอกเลยคิงนี่คือใช้มา 7 บาทมาตอนไหนนะ ปีหนึ่งแล้วใช่ใช่7 บาทมา20 2020ถูกใช่ใช่7 บาท2020ก็ใช้มาปีครึ่งแล้วนะถ้าผมจะถอดออกมันก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร นะครับ เนี่ยสองคนเนี้ยถอดแน่ๆนะครับแล้วก็ส่วนนักสืบไม่แน่นักสืบนี่เดี๋ยวขอพิจารณาก่อนนะครับครับผมก็วันนี้ขอบคุณมากจริงนะสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวไม่แน่นะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะมีไลฟ์ตอนเย็นนะครับก็เดี๋ยว ใครสนใจก็มารับชมได้นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเพิ่มโอกาสมาก็เตรียมตัวลุ้นกันได้เลยนะครับ พร้อมสู้ตายอีกรอบนะหาเซซึนาก่อนอันดับหนึ่งเซซึนาก่อนเลย นะครับเราต้องการเพิ่มแร่นะครับ ขอบคุณมากจริงนะครับก็ก่อนจบคลิปนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม